สิไปไสลูก สิไปไส หนูจะไปไหน ฮะ ไปดูรถตลาด โอ้โห ไปสำรวจราคาผักกันไป <laughs> ไปสำรวจราคาผักกับยายมวลไป บ่ได้สำรวจมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ช่วงนี้เบิดฟ้าเบิดฝน ผักสิถืกบ่นะครับ ไปรีบไปลูก รถมาเร็วๆ รีบไป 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 ไปเดินไป เดินไป พาพี่น้องมาสำรวจราคาสินค้าก่อน หลังจากที่ฝนเริ่มเบิดแล้วนะครับผม
ขาย แอบก่อน
ฝนเริ่มเบิดแล้ว
มีโครงไก่อยู่บ่ยาย พนันกันว่ายายม่วนบ่มาดอกว่า
เห็นว่าผักเริ่มหลายแล้วนะครับ ผักเริ่มหลาย ผักเริ่มเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเบิดฝนแล้วนะครับ ฮะ เจอปลาไหนลูก พาพ่อไปดูสิ ปลาหยังน้อบัดนี้เนาะ ไหน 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 ไหน
เมื่อวานเป็นหนี้ 100 อยู่วัดเฮาปลาโต
ไหนลูก โอ้โห
นี่บ่ลูกปลา
ปลา
หอยก็มีลูกเห็นไหมนี่
อันนี้คือปลานิลที่ชำแหละแล้ว ตัวละประมาณเกือบโลเนาะ เกือบโล
แม่จัง
ตัวละประมาณเกือบโล จักบาทยายม่วนปลานิล ปลานิล 80 นะครับ โอ้ย บ่ต้องไปตลาดเลยพี่น้อง 80 บาทนะครับ เกือบโล หรือว่าตัวละโลพุ่นเด้นี่นะครับ เออ ตัวละโล ปลาอีตอกอีตูนี่เลยยายม่วน อันนี้ 50 บาทนะครับ คั่วแล้วเรียบร้อยครับ โอ้
หมักแล้วพร้อมนึ่งได้เลย
พร้อมกิน หอยสบนกนี่ดิ 50 บาท หอยลาย 50 บาทครับ 50 บาท
เอิ้นหอยสบนก
บ่แล้ว เอิ้นบักหอยบ้านเฮามันเป็นหอยสบนก นี่มันหอยทะเล
เออ ก็จังว่าว่านี่แหละ หอยสบนกว่าซั่น ข้อยก็เลยงง
เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า 30 บาทนะครับ สิยากแน่การเพาะช่วงนี้ เพราะมันยังหนาวอยู่นะครับ บักเขือท้อ สามหน่วยจักบาทยาย
หาอยู่บ่ยาย
10 บาทบ่ โอ้ สามหน่วย 10 บาทครับ บักเขือท้อ บักเขือใส่ยำ เขือใส่ยำนะ อันนี้คือชุดตำนะครับ ตำกล้วยตานี กล้วยตานีชุดตำมีบักเขือพร้อมนะครับ ผมมีบักเขือพร้อม เอาแม่ยายน้อยไปตำแม่ <laughs> ชุดละจักบาทยายม่วน 10 บาท โอ้ย พอกินหลาย เออ เออ อันนี้คือของโปรดพี่หมูจักบาทยาย 10 บาท ข้าวโพดคั่ว 10 บาทนะฮะ เอาเลยลูก ไหน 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 เอาไหม หนูอยากได้ใช่ไหม โอ้โห 10 บาท ของโปรด เกือบบ่กินปานใดดอก 10 บาทก็ได้
<laughs>
โอ้ ลูกชิ้น ลูกชิ้น 20 บ่ 20 หรือ 30
30
30 ลูกชิ้น 30 นะครับ โอ้ หนังงัวจักบาทยาย หนังงัว 50 บาท โอ้ย คือหลายแท้ 50 บาทเด้อพี่น้องเด้อ หนังงัว 50 บาท เออ หนังงัว 50 บาทครับ โอ้ ถืก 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 เฮ็ดสุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮ็ดสุกมาแล้วเรียบร้อยครับ เอาไปยำ เอาไปก้อยก็ได้ เอาไปยำไปก้อยก็ได้ ฮะ อนุ จับโทรศัพท์ให้พ่อ ถ่ายพ่อนะ ถ่ายพ่อนะ จับสองมือ จับสองมือค่ะ จับสองมือด้วยนะ มันจะหล่น อ่ะ ถ่ายพ่อ พ่อจะแกะให้เร็วๆ เห็นพ่อไหมล่ะ
ถ่ายพ่อสิลูก ถ่ายเป็นบ่
มองเห็นพ่อไหม
อย่าเอียงกล้องสิลูก จับโทรศัพท์ตรงๆ หน้าพ่อขาดครึ่ง
ขาดครึ่งวะ อ่ะ
เอากระติบข้าวก็มาขายสิบ่นั่น
เออ เดี๋ยวพ่อจะพาสำรวจตลาดนะลูกนะ
เจ๊ปลาละกระติบข้าวน่ะ
บักบวบเท่าไหร่ยาย บักบวบยัง 20 ยังไม่ลงนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าถูกแล้วนี่ครับ สี่หน่วย สี่หน่วย สี่หน่วยนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่ง สิพาเบิ่งผักบัวบัดนี้
ผักชีเนาะ
โอ้ ผักบัวนี่มัดละจักบาท ยังมัดละ 5 อยู่ แต่ว่าก็ได้หลายมัด ได้หลายอันอยู่นะครับผม ถือว่าเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับผักบัว เพราะว่าเมื่อ 3 อาทิตย์ก่อนนี่นะครับ สี่ห้าต้น 5 บาทนะฮะ แต่ว่าเพิ่มขึ้นแล้วผักบัวก็เริ่มถูกแล้วนะครับ นี่คือ 5 บาทนะครับ 5 บาท ผักบัว 5 บาท ผักบัว 5 บาท ครับ
แตงก็บ่มีเนาะ บักแตง
คันมีบักบวบก็ถามหาบักแตงได้ยายหน่อยนี่
โอ้ย ของดีนี่
เออ
ธรรมชาติของคน ยังเอาหมู่นี่บ่เอาเด้
เห็นบ่ ถามหาเนี่ยบ่มี
เอาเนี่ยบ่มี
โอ้ย นายคน กะหล่ำก็ยัง 20 บาทอยู่บ่ยาย หรือ 10 บาท กะหล่ำ 10 บาทครับ ก็พอกินอยู่นะครับผม ส่วนบักพริกก็ยัง บักพริกขาวก็ยังถือว่าพอกินอยู่ แต่ว่าก็ยังถือว่าราคาบ่ลงเนาะ บักพริกก็ได้ บ่ทันได้ลงนี่ พริกไทยก็ 10 เป็นบ่ยาย พริกไทยก็ 10 นะครับผม กระเทียมก็ยังอยู่ที่
10 บาท
10 บาท กระเทียมก็ 10 บาท ม้วนนี่จะประมาณนี้เนาะยายเนาะ บ่ขึ้นบ่ลงเนาะ พริกหยวกก็ 10 แม่นบ่ พริกหยวกก็ 10 นะครับผม ส่วน
ต่อลงห้วยบ่ บ่เห็นหยังดอก
เขาเอิ้นหยังก่อนยายหน่อย
ถั่วงอก
ถั่วงอกจักบาทยาย 10 บาทครับ ถั่วงอก 10 บาทนะครับผม เออ อันนี้ก็ผักกาดขาวก็ 10 เป็นบ่ 10 บาทนะครับ โอ้ เริ่มถืกละ ผักเริ่มถืกนะครับผม
เล็กน้อยพอกันกิน
เออ
แต่มันก็หมดสมัย
ผักชีห่อละสักบาทนี่ ผักชี
5 บาท
ผักชี 5 บาท โอ้ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม ทางนี้เนาะนะครับ โอ้ยอยากเอาไปก้อยก็ได้เอาไปหยังก็ได้นี่หนังงัวยายน้อย
อืม
แขวดี
ดีคักแขวนี่
แม่นบ่
<laughs>
แขวดี
นี่แต่บักเทื่อบักแตงบ่มี
ขนมก็ประมาณ10 บาทบ่ยาย
อยากตำ
ประมาณ10 บาทขนมปาท่องโก๋ก็มีนะครับผม โอ
ปลาหยัง้ก่อน
ไป
ปลาอีตู
อีตูได้น่ะหนึ่งแซ่บตัวอย่าง
เนื้อมันแน่นตัวเนื้อมันแน่นแต่ว่าเนื้อมันบ่แน่นติดกัน
ก้างน้อยดอกมีแต่ก้าง
เนื้อมันแน่นแต่ว่าเนื้อมันบ่ติดกันมันยาย
เลือก
แซ่บดี
เลือกแล้วบ่เลือก
เกือบแล้วหนึ่งเลยทอด
ส่วนขาไก่ตีนไก่จักบาทยายนี่
50
โอ้50 บาทบักหลายหนึ่งพี่น้องกินบ่เบิดคาบเดียวนะครับ กินบ่เบิด เนื้อแดดเดียว100บ่
จ้า
เนื้อแดดเดียว100หลายครับหลายหลายหลาย ไส้กรอกก็ถุงละเท่าไหร่20 บาทนะครับ อันนี้คือชุดลาบนะครับ มีครบมีตับมีเลือดมีบีนะครับ100นี่คือชุดลาบ100นะครับผม ส่วนไก่นี่ก็ยังอยู่ที่50 บาทเนาะยายเนาะ
แม่
50 บาทนะครับผม50 บาทเด้อ50 บาท
ชูชิ เหลือสองตอน
ฮอทดอกเท่าไหร่ยาย
ฮอทดอก 30
โอ้ย30 บาท ไปตลาดเฮ็ดหยัง
บ่มีซุปหน่อไม้ไว้ให้บ่
นี่คือ
ได้กินโดนล่ะ
ผักคุณตู่นะครับจักบาทยายนี่
ห้า
โอ้ย5 บาทแม่แอนเอาล่ะบ่5 บาทครับ5 บาท
70
ปลูกเฮ็ดหยังปลูกยาก <laughs>
โอ้เดี๋ยว
ถ้าซื้อนำยายม่วน <laughs> อ่ะส่วนตะไคร้ก็อยู่ที่5
แม่ง
บาทแม่นบ่ยาย
เก่งสิ
ตะไคร้5 บาทเด้อครับนี่ครับ
ปลาว่าซั่น
5 บาทครับเอาตะไคร้5 บาทนะครับผม5 บาท
คือจังงาม
อันนี้ก็คือ10 บาทแม่นบ่ยายบักพริกนี่
แม่น
พวกพริกพวกหยัง10 บาทเด้อครับนี่เด้อขึ้นตามสถานการณ์พวกปุ๋ยพวกยานั่นล่ะนะครับหอมนี่10
งัวก็ตอนสด
บาทบ่ยาย
แพงบ่
หอม ฮะ
แพงบ่
หอมแห้ง
แพง
หอมแห้ง10 บาทนะครับผมเนี่ยว่าสิบ่มุมบักบวบยายน้อยไปถามหาบักแตง
แนวใดอีกบ่มีสิถาม
อันนี้ทั่วปีหรือทั่วหยังนี่หรือทั่วเดือนเดี๋ยวสิให้เบิ่งบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ
ทอดเงา
ถั่ว อันนี้คือถั่ว10 บาทบ่ยาย10 บาทนะครับ10 บาทตำหาคนหกคนพุ่นแหล้วคาบหนึ่งครับ10 บาทนะครับผมถ้าเป็นฝักยาวฝักยาวก็10บ่ยาย10 บาทนะครับ10 บาท
หอม
โอ้ซื้อกินซื้อกินซื้อกิน ส่วนชุดต้มก็10 บาทบ่ยายนี่ โอ้ย5 บาทชุดต้ม5 บาท5 บาท5 บาท ชุดต้ม5 บาทนะครับ
ตั้งเถอะ อ้าวตั้งบ่ได้เอาเปรียบลูกค้านี่
อึ๊บ
งามแน่มันจะสั่ง
อ่ะสกายมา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 
มาแล้วใครมา
มาเลย
ใครมา
อ่ะเอาใส่ให้เพิ่นเนี่ย
เป็นหนึ่งปลาเนาะ
เอาออกแล้วใส่ไม่ได้
บ่มีตะกร้าอ่อน
ไม่เห็นได้ยังล่ะ
บอกตัวคืองามแท้
50 บาทไม่แอน10 บาท โอ้
พยาอยู่นี่
ไปจั่งใดก็บ่มา
บักเขือเทศ
เออ
หมวก
ก็
แต่ว่ามันแบบงามเลย
ผักก็เริ่มถูกบักถั่วก็เริ่มถูกเนาะยายเนาะ ผักก็เริ่มถูกบักถั่วก็เริ่มถูกแล้วนะครับผมเพราะว่า มันสิเข้าสู่ฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม
พระเอกนาบูด
โอ้อันนี้เขามีแอนแม่นบ่ อ๋อ
ทุกครับ
เหลือร้อยหนึ่งก็ เส้นเพิ่นพร้อม
ปลาเขาเอือบเลยเด้เนาะ
เส้นพร้อมบ่
เอือบแล้วเอือบแล้ว
ทั้งซื้อทั้งเส้นตัวแม่แอนนี่
เฮ้ยจัดไปเพิ่นว่า
คักหลายขวัญใจยายม่วน ซื้อก็ได้เส้นก็ได้
หมูย่อหมดเนาะเบิด
สมพักจักบาทยายม่วน
ฮะ
ได้หยังล่ะแม่
เป็นพักสิ
ได้ผัก โอ้
มัดซุแนว
เอาสูแนวคือกัน
ให้มันพอหล่อ
เอาสูแนว
เย็บเนี่ย เอา
เพราะว่าเราบ่ได้ไปตลาดเองนะครับราคา
ใส่
บางอย่างก็ถูกกว่าตลาดด้วยซ้ำไปนะครับผมก็ราวๆนี่ล่ะพี่น้องราวๆนี่นะครับราคา ก็ ที่เห็นถูก พอซื้อแล้วก็คือพวกผักเด้อครับผักเริ่มถูกแล้วนะครับเพราะว่า
ยายเอาให้แล้วนมนั่น
มันเป็นช่วงที่
ยายเอาให้แล้ว
เริ่มเบิดฝนแล้วนะครับผม นี่คือ ตลาดหน้าบ้านนะครับผม ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับยายม่วนมาซุมื้อ มาซุมื้อมาซุมื้อนะฮะ มาทุกวันนะครับมาทุกวัน ครับ ราคาก็บ่ต่างกับตลาดเด้อครับผมถามให้พี่น้องทางต่างจังหวัดได้เบิ่งกันว่า บางอย่างของอุบลก็นำเข้านะฮะบางอย่างก็นำเข้าจากจังหวัดอื่นก็อาจจะแพงแหน่บางอย่างที่ ผลิตในจังหวัด ในพื้นที่เฮาก็อาจจะถูกจังซี่นะครับผม มันหมานยายม่วนมันหมานมันหมาน เบิดให้เบิดขายให้เบิดนะครับ เดี๋ยวเราสิกลับไปที่ พี่หมูหวานนะครับลูกสาวหล่า เป็นจังไหนลูก หนูจะเป็ดออกเหรอโอ้โหเดี๋ยวพ่อเอาออกให้นะ กินอะไรล่ะ ฮะ ป๊อปคอร์นใช่ไหม อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวฝากร้านกาแฟแม่แอนด้วยนะครับ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆของแม่แอนครับ ร้านกาแฟน้องหมูหวาน 20 บาทนะครับ กาแฟหวานมันชาเย็นชามะนาว ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม ในซอยนาค่ำ11 ในซอยนาค่ำ11นะครับ ถนนแมชี่นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะครับสำบายดี